หมานไผหมานมันคือเพิ่นว่าหั่นละเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็คนบ่เห็นพี่น้องเอ้ย จ้าเห็นว่า ก็บ่แม่นหาง่ายๆเด้ค่ะ หาเห็ดนี่ ย่างกว่าจะได้แต่ละดอกพี่น้องเอ้ยเห็ดนี่ ดูความยากลำบากพี่น้อง ตรงไหนคนบ่ค่อยไปนั่นล่ะเห็ดสิยัง คนก็ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ข้อนี้ก็เนาะค่ะหาเห็ดต่อกันเด้อพี่น้อง โอ้โห ปาด สะอ่อนสะ
บุยบุยบุยเห็ดเผิงขาลายพี่น้อง
เพิ่นย่างไก่พี่น้อง พุ่นน่ะดอกหนึ่งดอกมักใหญ่ โอ้ยมัน หลายพี่น้องหลายกว่าเห็ดอีหลี นี่ตาห้อยคนเอาเห็ดพี่น้อง ก็เอาบ่เบิดบางคนเพิ่นก็ได้เต็มตา ยากงางหาบางคนเพิ่นก็ บ่ได้ก็มีเจอกันคลิปหน้าจ้า สงสัยจะบ่มีแล้วนี่หม่องนี้เดี๋ยวไปหม่องใหม่หาไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ยอันนี้ก็ห้อยคนเคลียร์จนมุนเอเล่ มันหก คนเขาบ่ฮอดพี่น้องคนย่างกาย หาไปอีกจ้าหาใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ สงสัยจะบ่มีแล้วนี่หม่องนี้เดี๋ยวไปหม่องใหม่หาไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ยอันนี้ก็ห้อยคนเคลียร์จนมุนเอเล่ มันหก คนเขาบ่ฮอดพี่น้องคนย่างกาย หาไปอีกจ้าหาใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ อีกดอกนึงพี่น้องขาเป็นขาเลย โอ้ย นี่อีกดอกนึง ตรงนี้เนาะพี่น้องแล้วก็หา ดูหาเบิ่ง ย่างไปเรื่อยๆหาจนหลงโคกหลงป่าก็มีหาลังเถื่อกว่าจะหา พอเห็ดโลนพี่น้อง หาหมูอีกหาหมูอีกจ้า เจอแบบนี้ต้องหา โซกโซกมันพี่น้อง ว้า นะ โอ้ มันหก คนเขาบ่ฮอดพี่น้องคนย่างกาย หาไปอีกจ้าหาใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ไป บางที่หลงไปผันไปพ้อเห็ดเด้พี่น้อง หลงหมู่หลงพวกไปพ้อเห็ดกันนี่ นี่แหละแต่เขาว่าถึงแล้วล่ะพี่น้องจะได้เห็ดเดี๋ยวย่างหาเบิ่งกันหม่องนี้จะหกจักน้อยเจอกันคลิปหน้าจ้า เอาบ่เบิดบางคนเพิ่นก็ได้เต็มตา ยากงางหาบางคนเพิ่นกะ บ่ได้ก็มี เดินทางต่อไปพี่น้อง หาเห็ดนี่ก็สิกำลังหาทางออกไปหาหมู่อยู่นี่โอ้โอ้โอ้ ของ ตรงนี้ก็โลกโลกแต่เก่าคน โศกโศกมันพี่น้อง ว้า นะ โอ้ อีกดอกนึงพี่น้องขาเป็นขาเลย โอ้ย นี่อีกดอกนึง ตรงนี้หารอบขางรอบเอวเสีย ฟุกฟุกขนาดเลย อีก ออกมาเริ่มเลย พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ก็เอาว่าเบิดบางคนเพิ่นก็ได้เต็มตา ยากงางหาบางคนเพิ่นก็ บ่ได้ก็มี โศกโศกมันพี่น้อง ว้า นะ โอ้
บุยบุยบุยเห็ดเผิ่งขาลายพี่น้อง
เพิ่นย่างไก่พี่น้อง พุ่นน่ะดอกนึงดอกมักใหญ่ โอ้ยมัน สงสัยจะบ่มีแล้วนี่หมองนี้เดี๋ยวไปหมองใหม่หาไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ยอันนี้ก็ห้อยก้นเคียจนมุนเอเล่ มันหก คนเขาบ่หอดพี่น้องคนย่างกาย หาไปอีกจ้าหาใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ข้อนี้ก็เนาะค่ะหาเห็ดต่อกันเด้อพี่น้องก็เอาว่าเบิดบางคนเพิ่นก็ได้เต็มตา ยากงางหาบางคนเพิ่นก็ บ่ได้ก็มี เดินทางต่อไปพี่น้อง หาเห็ดนี่ก็สิกำลังหาทางออกไปหาหมู่อยู่นี่โอ้โอ้โอ้ ของ ตรงนี้ก็โลกโลกแต่เก่าคน หมันไผหมันมันคือเพิ่นว่าหาละเนาะค่ะ บางคนเพิ่นเขาว่าถึงระดับพี่น้องจะได้เฮ็ดเดี๋ยวย่างหาเบิ่งกันหม้องนี้จะหกจักหน้อย ก็บ่แม่นหาง่ายๆเด้ค่ะ หาเห็ดนี่ ย่างกว่าจะได้แต่ละดอกพี่น้องเอ้ยเขาว่าถึงระดับพี่น้องจะได้เฮ็ดเดี๋ยวย่างหาเบิ่งกันหม้องนี้จะหกจักหน้อยหารอบขางรอบเอวเสีย ฟุกฟุกขนาดเลย คนบ่เห็นพี่น้องเอ้ย จ้าเห็นมา โอ้โห ปาด สะอ่อนสะนี่ก็คือกำลังหาทางออกไปหาหมู่อยู่นี่โอ้โอ้โอ้ ของ ตรงนี้ก็ลกลกแต่เก่าคน เดินทางต่อไปพี่น้อง หาเห็ดหมันไผหมันมันคือเพิ่นว่าหาละเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็ หมันไผหมันมันคือเพิ่นว่าหาละเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็หารอบข้างรอบเอวเสีย ฟุกฟุกขนาดเลย
บุยบุยบุยเห็ดเผิงขาลายพี่น้อง
เพิ่นย่างไก่พี่น้อง พุ่นน่ะดอกหนึ่งดอกมักใหญ่ โอ้ยมัน โอ้โห ปาด สะอ่อนสะเจอกันคลิปหน้าจ้า ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ข้อนี้ก็เนาะค่ะหาเห็ดต่อกันเด้อพี่น้อง ก็บ่แม่นหาง่ายๆเด้ค่ะ หาเห็ดนี่ ย่างก็จะได้แต่ละดอกพี่น้องเอ้ย ไป บางที่หลงไปผันไปพ้อเห็ดเด้พี่น้อง หลงหมู่หลงพวกไปพ้อเห็ดกันนี่ นี่แหละแต่ หมันไผหมันมันคือเพิ่นว่าหาละเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ข้อนี้ก็เนาะค่ะหาเห็ดต่อกันเด้อพี่น้อง โอ้โห ปาด สะอ่อนสะเห็ดนี่ ดูความยากลำบากพี่น้อง ตรงไหนคนบ่ค่อยไปนั่นล่ะเห็ดสิยัง คนก็อ่อนพี่น้อง หาหมู่อีกหาหมู่อีกจ้า เจอแบบนี้ต้องหา เขาว่าถึงแล้วล่ะพี่น้องจะได้เฮ็ดเดี๋ยวย่างหาเบิ่งกันหม้องนี้จะหกจักหน้อยเนาะพี่น้องแล้วก็หา ดูหาเบิ่ง ย่างไปเรื่อยๆหาจนหลงโคกหลงป่าก็มีหาลังเถื่อกว่าจะหา พ้อเห็ดลงนี่ก็สิกำลังหาทางออกไปหาหมู่อยู่นี่โอ้โอ้โอ้ ของ ตรงนี้ก็ลกลกแต่เก่าคน เขาว่าถึงแล้วล่ะพี่น้องจะได้เฮ็ดเดี๋ยวย่างหาเบิ่งกันหม้องนี้จะหกจักหน้อยอ่อนพี่น้อง หาหมู่อีกหาหมู่อีกจ้า เจอแบบนี้ต้องหา โอ้โห ปาด สะอ่อนสะเขาว่าถึงแล้วล่ะพี่น้องจะได้เฮ็ดเดี๋ยวย่างหาเบิ่งกันหม่องนี้จะหกจักหน้อยมันหก คนเขาบ่ฮอดพี่น้องคนย่างกาย หาเบิ่งอีกจ้าหาใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ก็บ่แม่นหาง่ายๆเด้ค่ะ หาเห็ดนี่ ย่างกว่าจะได้แต่ละดอกพี่น้องเอ้ย ออกบ่เริ่มเลย พี่น้องพี่น้องพี่น้อง